ป่าผักขะแยงเด้อค่ะเด้อ ป่าผักขะแยง ผักขะแยง แล้วกะผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้คือผักขะแยงเด้อค่ะเด้อ ไผบ่ฮู้จักแน่เนาะ อันนี้คือผักขะแยงนะ ผักขะแยง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ป่าผักขะแยงแตกยอดดีดี แตกหน่อดีดี เพราะว่าเฮามีวิธีการกินเนาะ เดี๋ยวสิพาเก็บเนาะ สิพาเก็บ วิธีเก็บ เก็บจั่งใดบ่ให้สูญพันธุ์เนาะ แต่ว่าเฮาก็ข้ามมาเบิ่งนี่ก่อนเนาะ เป็นผักชีใบเลื่อยเนาะ อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย นั่นนี่ นี่ ก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินไปเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งป่าผักขะแยงเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เดี๋ยวสิพาเด็ดเนาะ สำหรับผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนนะก็สิจ่มแหละ ปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกจั่งใดก็ขึ้นยากว่าซั่นนะ แต่ว่าความจริงผักขะแยงน่ะขึ้นง่ายเนาะ แต่ว่าเวลาเฮาเด็ดกินนะ เวลาเฮาเก็บกิน เวลาเฮาเด็ดกินนะ พยายามเด็ดเอาแต่ยอดเด้อค่ะเด้อ นี่นะ สิเห็นบ่ มันแตกเนี่ย มันแตกหน่อแตกหยังออกมาตามกิ่งตามใบตามกิ่งมันนี่ นี่นะ สำหรับผักขะแยงสิแตกกิ่งแตกหยังออกมาตามยอดตามกิ่งนี่ล่ะ นี่ สิเห็นเนาะ นี่ นี่ล่ะ นี่นะ เห็นบ่ แตกกิ่งแตกยอดแตกหยังออกมานี่ แต่เวลาเฮาเด็ดกินนี่ เฮาพยายามเด็ดไปปลายนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ คือเพิ่นเด็ดออกไปนี่นะ เด็ดไปปลายนี่ นี่ นี่ เวลาเด็ดเนาะ เวลาเด็ดผักขะแยงเนาะ เฮาก็เด็ดเอาจั่งซี้ นี่ เด็ดเอาไปปลายน่ะนะ เด็ดเอาไปปลายนี่ นี่ เพราะว่าข้างล่างนี่ปล่อยให้แตก แตกหน่อเนาะ นี่นะ เริ่มออกหน่อนี่ เห็นบ่ นี่ เริ่มออกยอด เริ่มออกหน่อนี่ สิออกหน่อตามนี่ ตามกิ่งตามนี่ นี่ นี่ นี่ล่ะ เวลาเด็ดผักขะแยงนะ เวลาเด็ดกิน เด็ดหยัง เด็ดไปกิน เด็ดไปหยังนะ ถ้าเด็ดเป็นเนาะ ถ้าเด็ดเป็นนี่บ่มีวันตายอีหลีเด้ เด็ดเอาจั่งซี้ เด็ดเอาแค่นี้ แค่นี้ก็ให้กลิ่นหอมแล้วเนี่ย แล้วตามกิ่งตามก้านนี่ เดี๋ยวก็แตกหน่อออกมานี่ นี่ตามกิ่งตามก้านพวกนี้ ก็สิได้แตกหน่อออกมาเนาะ นี่นะ นี่นะ สังเกตเบิ่งนี่ นี่ แตกหน่อแตกกิ่งออกมานี่ เห็นบ่ เนี่ย นี่ล่ะ วิธีเด็ดผักขะแยงที่ถูกต้อง เด็ดผักขะแยงถูกวิธีเนาะ กินทั้งปีทั้งชาติก็บ่เบิดคือเพิ่นว่าเนี่ยเนาะ นี่นะ ให้เบิ่งติล่ะ เพราะว่าการเด็ดนี่ก็คือเด็ดเอาแต่ยอดออกไป นี่ เห็นบ่ แตกกิ่งออกมานี่ แตกกิ่งแตกหยังออกมานี่ ตามกิ่งตามหยังนี่ นี่แหละป่าผักขะแยงนะจ๊ะ ป่าผักขะแยง